สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงพลังงานก๊าซชีวภาพ หรือที่เรียกกันว่า biogas energy โดยเป็นเรื่องของการนำก๊าซชีวภาพมาผลิตไฟฟ้านั่นเองนะครับ Let's talk about biogas today. ซึ่งคำว่า let's let's ย่อมาจาก let us let us มักจะใช้ในการเชิญชวนให้ทำอะไรร่วมกันนะครับ เหมือนภาษาไทยว่าเราจุดๆกันเถอะนะครับ เช่น เราไปกันเถอะ Let's go. เรากินกันเถอะ Let's eat. เริ่มกันเถอะ Let's begin. พักกันเถอะ Let's take a break. พอกันเถอะแยกย้ายกลับบ้าน Let's call it a day เป็นสำนวน Let's call it a day พอกันเถอะ Let's do lunch sometime soon. เราน่าจะกินข้าวกันเร็วๆนี้ครับ เป็นการเชิญชวน do lunch คือกินข้าวเที่ยงนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็น let เฉยๆนะครับ ไม่มี apostrophe s เหมือนเมื่อกี้นะครับ มันก็จะแปลว่าให้หรือไม่ก็อนุญาตนั่นเองครับ อย่างเช่น Let me introduce myself. Let me introduce myself. ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยครับ หรือจะเป็น Is your wife going to let you go out tonight? ภรรยาของคุณจะให้คุณออกไปข้างนอกคืนนี้หรือเปล่า <laughs> คำตอบคงจะเป็น ไม่ ไม่ แต่โบราณว่านะ กลัวเมียเจริญ If you're afraid of your wife, you'll progress in life. <laughs> อู้คล้องจองพอดีด้วยครับ If you're afraid of your wife, you'll progress in life. Wife กับ life เป็นแรปเปอร์โดยที่ไม่รู้ตัว <laughs> กระบวนการผลิตไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ เริ่มจากการนำมูลสัตว์จากฟาร์มปศุสัตว์หรือน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือขยะของเหลือใช้ทางการเกษตร มาทำการหมักในบ่อหมักจนได้ก๊าซชีวภาพออกมาครับ ซึ่งคำว่าปศุสัตว์ก็คือ livestock หรือไม่ก็ cattle ส่วนคำว่ามูลก็คือ dung หรือ manure อ้าวคำว่า dung ที่ฟังดูคล้ายกับคำว่าดังในภาษาไทยครับ มันอาจจะทำให้ฝรั่งสับสนได้ครับ สมมุติเราบอกว่า he is so famous หรือ he is so well known ก็คือเขาดังมากๆครับ ฝรั่งอาจจะฟัง he is so dung เขาขี้มากหรือเปล่าครับ ไม่ครับ มันแค่คนละภาษาครับ dung ก็คือมูลในภาษาอังกฤษนั่นเองครับ และก่อนที่เราจะนำก๊าซชีวภาพไปผลิตไฟฟ้า เราต้องกำจัดก๊าซที่เป็นอุปสรรคต่อกระบวนการผลิตไฟฟ้าออกก่อนนะครับ แล้วมีใครรู้บ้างว่าคือก๊าซอะไรครับ เฉลยเลยแล้วกันครับ ก๊าซที่ว่ามานั้นคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ครับ carbon dioxide and hydrogen sulfide หรือก๊าซไข่เน่า นั่นเองครับ rotten eggs โอ้โหก๊าซทั้งสองชนิดนี้ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์นั้น ลดลง ดังนั้นต้องกำจัดทิ้งครับ จากนั้นนำก๊าซชีวภาพที่ได้ไปเป็นเชื้อเพลิงให้กับเครื่องยนต์ เพื่อทำหน้าที่หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าให้เราใช้งานครับ นอกจากนี้ส่วนที่เหลือจากการหมักก๊าซชีวภาพที่เราเรียกว่าตะกอนหรือกากเนี่ยก็ยังสามารถนำไปผลิตเป็นปุ๋ย เพื่อใช้ในแปลงเกษตรได้อีกทางหนึ่งด้วยครับ ก๊าซชีวภาพเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สำคัญประเภทหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เพราะมีการทำการเกษตร และอุตสาหกรรมเกษตรในวงกว้างทำให้มีวัตถุดิบหลากหลายชนิดในการผลิตก๊าซชีวภาพครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ See you later สวัสดีครับ